ชอบโชว์อ่ะพวกชอบแบบพูดเรื่องเพศเรื่องอวัยวะเพศลง TikTok อ่ะนะครับผมว่าหนักแผ่นดินนะครับเพราะเด็กดูเยอะเด็กเล่นเยอะนะครับ TikTok อ่ะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเด็กเป็นเยาวชนที่ต้องเติบโตนะครับ ถ้าคุณคิดที่มันดีกว่านี้ไม่ได้นะครับก็อย่าทำอย่าเล่นเลิกเล่นเถอะนะครับ มันหนักแผ่นดินจริงๆนะครับคุณยังกลับตัวได้นะผมพนันเลยคุณอยากดังอยากโชว์แบบบางคนโชว์แบบหน้าอกไม่ใส่ชุดชั้นในแบบเนี้ยแล้วก็บางคนพูดเรื่องอวัยวะเพศเพศหญิงเพศชายการแบบ การมีเพศสัมพันธ์อะไรพวกเนี้ย บางคนพูดแต่เรื่องแบบนี้นะครับ พูดให้คุณผมว่าถึงคุณจะดังมีผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านคุณก็ไม่ ไม่ไม่รวยอ่ะนะครับ ผมอยู่ทางธุรกิจทางการตลาดผมรู้ คุณจะไปสายทางเนี่ยถึงจะมีคนติดตามเยอะคุณก็ไม่รวยนะครับมันเป็นสายที่มันไม่ให้คุณค่ามันเป็นสายที่แบบไม่ได้เป็นการพัฒนาตัวเองมันเป็นสายให้คนติดตามแบบเขาเรียกว่า ติดตามในเรื่องอ่าถ้าเป็นเรื่องพวกเพศพวกอะไรเนี่ยติดตามแบบลุ่มหลงติดตามแบบเอ่อเขาเรียกว่าหมกมุ่นนะครับถ้าเรื่องผีก็งมงายนะครับมันไม่มีทางทำให้คุณรวยนะครับดังแค่ไหนก็ไม่รวยนะ มันไม่มีประโยชน์แล้วมัน ยิ่งเรื่องเพศคุยแต่เรื่องเพศเนี่ยเด็กดูเยอะผมว่ามันเป็นเรื่องที่หนักแผ่นดินคิดไม่ได้ก็อย่าเล่นครับนะง่ายๆเลยคือ ผมพูดไม่ผิดหรอกนะครับมันไม่มีประโยชน์เด็กน้อยดูอะไรเงี้ยมันไม่ส่งเสริมอะไรเลยนอกจากความใคร่ความแบบทำให้เด็กใจแตกเร็วนะครับ